น้องสาวขยับให้พี่หน่อยได้ไหมคะ พี่จะได้ซ้อนถนัดถนัดอะจ๊ะ
ถุงแป้ง
พี่จัน
ถุงแป้งจะไปไหนเหรอ
เออคือ แป้งกับ พี่คนนี้อะค่ะ กำลังจะกลับบ้าน
อ๋อ เออได้ข่าวว่า ถุงแป้งจะไปถ่ายรูปให้ที่ร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยว แป้งเอารูปให้ดูวันหลังนะคะ พอดีว่า พี่เขารีบอะค่ะ
อืม จ้ะ ถ้างั้นพี่ก็ไปก่อนนะ
ขับดีๆนะคะ
จ้ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะ เฮ้ย ไปถุงแป้ง
เอ้ย เออ หยุดนะเว้ย เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดนะเว้ย หยุดเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้หยุดไง หยุดเดี๋ยวนี้
ถุงแป้ง นี่แก แกนี่เองอะไอ้โรคจิต แกไปก่อเรื่องที่ไล่มานี่
เจอแกก็ดีละ เอามือถือฉันคืนมาเอามา
เสียใจด้วยนะสามีฉันเอาไปแจ้งตำรวจแล้วแกไม่รอดแน่
ถ้าฉันไม่รอด อีนี่ก็ไม่รอดเหมือนกันน่ะ
ปล่อยถุงแป้งอยู่นี้นะ ฉันบอกให้ปล่อยไง
อย่าเข้ามานะ
ปล่อย ฉันบอกให้ปล่อย ปล่อยถุงแป้ง ปล่อย หยุด ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ทิ้งมีด
ขอบคุณมากนะครับคุณตำรวจ
เดี๋ยวผมขอตัวกันนะครับ
ครับ
ขอบคุณพี่จันมากนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ แล้วนี่ ถุงแป้งเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ค่ะโชคดีมากเลยที่เจอพี่จันไม่งั้นแป้งคงแย่แน่ๆ
แต่เราก็โชคดีนะคะ ที่คุณจอมภพกลับมาจากสถานีตำรวจพอดี
ขอบใจนะ
อืม ไม่เป็นไร แต่คราวหลังก็ระวังตัวเองให้ดีๆแล้วกัน
บัคกะบูอินเตอร์